โอเค กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เรากลับมาใน ASTRONEER part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ละ ตอนแรกเลยเราก็เอาตัววิจัยมาวางที่เราไปเอามาจากดาว Astro เดี๋ยวใน part นี้เราจะลงไปปลดล็อกดาวดวงแรก ดาวดวงนี้แหละ แต่ว่าเราจะใช้ทางที่มันละมุนนุ่มลึกกว่าปกตินิดนึง ในการสร้างทางลงไปข้างล่าง ซึ่งอีทางเนี้ยสามารถทำให้มันดูดีขึ้นมาหน่อยก็คือสามารถลงไปแล้วก็ขึ้นมาได้ด้วย สามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงใจแกนกลางดาวดวงนี้ได้ ซึ่งการจะลงไปโดยรถขุดที่จะสร้างทางจะต้องประกอบด้วยตัว 1 ก็คือที่ขุด 2 คือตัวทำทางตัวกบดินนั่นแหละ ที่เราปลดล็อกไปในครั้งที่แล้ว แล้วก็ 3 ตัว เก็บดินขนาดใหญ่ อันนี้เก็บดินในตัวเราอะแต่ใหญ่กว่าใช้ง่ายกว่าไว้ติดตั้งรถ ตัวของเราเนี่ยไอตัวเนี้ยใช้ติดตั้งรถก็ได้นะ แต่มันเก็บได้นิดเดียวไงไอตัวนี้ใหญ่กว่าเก็บได้เยอะกว่า โอเคเราก็จะได้รถแบบใหญ่พิเศษ ใหญ่อะใหญ่แค่ไหนดูดิใหญ่เท่า บ้านเราอะ นี่คือ ที่เก็บดิน ไซส์ยักษ์ เราต้องทำตัวนี้ต่อตัวบดเหล็กอันใหญ่ สุด ก็แค่ research ยังไม่ได้สร้างนะ สร้างนี้ น่าจะ ใช้หลายอย่างอยู่โอเคแล้วเราก็มาสร้างตัวกบดิน ตัวนี้ สร้างขึ้นมาอย่างเร็ว ซึ่งตัวนี้จะ ทำทางให้เราระหว่างที่เราขุดไปด้วยโดยใช้ดินในตัวเก็บดินของเรา เราจะยังเราเสร็จแล้วมา อย่างใหญ่ เดินยากด้วยใหญ่เหลือเกินใหญ่เหลือเกิน แล้วเราก็เปิดมันออก คันอย่างหนา ต้องตาช้าง เอาตัวขุดมาเสร็จปุ๊บก็เอาตัวกลบก็จะเป็นทั้งขุดและกลบ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะกลบแบบไหน ตัวนี้ตัวเก็บดิน เอาไว้ข้างหลังก็ได้ แล้วก็ อันนี้ไปขุดก่อน หาดิน อ๋อ มาไว้ข้างหน้า เผื่อดูได้ง่าย ให้คนดูได้ดูด้วยว่ามันเพิ่มแบบไหน ไปขุดเอาดินมาก่อน ตอนนี้ยังเห็นว่าเป็นว่างๆอยู่ ไม่มีอะไร ขุดมันผ่านช่องเขานี่แหละ เห็นป่ะ จะมีสีฟ้า ค่อยๆ ค่อยๆเติมขึ้นมา ค่อยๆเต็มขึ้นมา มันคือดินตรงเนี้ย เนี่ย ค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมา โอเค เราก็จะได้ดินอยู่ในนี้แบบเต็มๆแล้ว ต่อไปเราจะหาที่ลง ขอลงไกลๆฐานหน่อย ประมาณตรงนี้ก็ได้ ขุดลงไป ก็ขุดลงไปตรงๆ พยายามอย่าหันหัวขึ้นหรือหัวลง รักษาระดับนี้ไว้ คือปกติถ้าเราเจออุโมงค์ เราจำเป็นต้องไปกบก่อนใช่ไหม แต่อันนี้ไม่เลย อันนี้มันสร้างเห็นไหมขาวๆเนี่ย มันสร้างทางให้เราเอง ไอตัวกบเนี่ย มันสร้างทางให้เราเอง เราไม่ต้องหัวทิ่มอีกต่อไป แล้วเราก็เจอลูกบอลอีกแล้ว ลูกบอลที่เราทิ้งไว้นั่นเอง แล้วก็แร่พวกวิจัยพวกนี้โดนขุดพัง พังหมดเหมือนกัน นี่ลายมาลาย จะดูว่าดินหมดเมื่อไหร่ก็ดูวงกลมสีฟ้า ไม่ต้องดูตัวถังมัน แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ เป็นทางลาดลงไป ขุดสบายไปรัวๆแต่เหมือนจะเร็วไปไหมอ่ะ โอ้โห โอ้โห มอน โอเค ถึงชั้นเห็ดแล้ว ชั้นเห็ดก็สวยดี สวยมาก ไม่ใช่สวยดี แต่มีดอกเห็ดดอกควายควายกว้างขวางหน้าเราไว้ ผ่าไปได้ปะ ไม่ได้วะ นั่นไง ไม่ได้จริงด้วย มายืนอยู่บนใบเห็ด เห็นกูเป็นมาริโอหรือไงเนี่ย กินเห็ดตรงนี้จะตายไหม โอเค งั้นก็มาดูวิธีเอาดินออก กดทีนึง มันจะเป็นแดงข้างบน กดอีกที มันจะไปเป็นแดงข้างล่าง ให้เราเอาแดงข้างล่าง แล้วใส่ตัวจุกเข้าไป มันก็จะเติมดินให้เรา โดยอัตโนมัติ โอเค หายไปหมดละ โอเค ไปต่อ ซึ่งการลงไปครั้งเนี้ย เราไม่ได้ลงไปใจกลางกลางดาวเลยนะ เราแค่มาสำรวจทางดูก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเรานี่แหละ วิ่งลงไปเอง เราจะไม่ใช้เอารถไปด้วย เพราะว่า ถ้าจะเอารถลงไปด้วย มันจะใช้ดินเยอะมาก ซึ่งไม่น่าพอ อันนี้เราแค่มาดูทางก่อน แล้วเดี๋ยวเอารถขึ้น แล้วค่อยมาลงมาอีกที โอ้โห โอ้โห ที่มันหยุดอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันติดแร่ มันเหยียบแร่ แร่เยอะไปไหมอะ พี่น้อง น่าจะต้องเปลี่ยนทิศแล้วอะ เพราะว่า นี่ขุดมา ด้านเดียวตลอดละ โอเค ที่เราต้องเปลี่ยนทิศอะ เหมือนบันไดเลื่อนอะ ก็คือเราต้องย้อนกลับไปอีกด้านหนึ่ง เพราะว่า อีดาวเนี่ยมันเป็นวงกลม ถ้าเราแบบทะแยงลงมา แบบไม่ตรงดิ่งลงมาจนถึงจุดศูนย์กลางอ่ะ มันจะทำให้เลย จุดศูนย์กลางของดาวไป เราต้องกลับมาอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวประมาณรูปแบบนี้ ตัดต่อ เรายังไม่อยากเสียรถคันนี้ รถคันนี้แพง เราจะหาทางไปเอง โอเค งั้นเราก็ ขุดไปดูทางอื่นนิดหน่อย ว่ามีทางให้เรา ใช้ตัวคนเรานี่แหละ เดินลงไปเองไหม ต้องไปหาตัวทางที่เป็นสีชมพู นั่นไง เจอละ ทางไป โอเค งั้นเราก็กลับขึ้นไปข้างบนครับ โอเค ก่อนเราลงไป เราสร้างรถใหญ่อีกคันไว้ละ ไว้สำหรับต่อพ่วง เอาพวกนี้ออกมาก่อน แล้วก็ต่อพ่วงไป แล้วก็เอาที่บดเหล็กอันสุดท้ายมา ซึ่งใหญ่มาก แล้วก็กินไฟเยอะด้วย แล้วก็เอาตัวบดเหล็กอันกลาง อันเก่าใส่เข้าไป เพราะเราไม่ใช้ละ ก็มาพัฒนาตัวสร้างออกซิเจนแบบพกพา ซึ่งอันเนี้ยเราจำเป็นจะต้องเอาลงไปด้วยเพื่อยืดอากาศที่เรามีอยู่ แล้วตัวนี้ก็พ่วงด้วยถังออกซิเจนแบบพกพา เอาล่ะ มาดูกัน อันแรกคืออะไร อันแรกคือ small oxygen tank ไม่เหมือนฟิลเตอร์นะ small oxygen filter เนี่ยจะใช้แล้วหมดแล้วหมดเลย จะเห็นว่าถ้าเรามาข้างนอกเนี่ย อากาศจะลดลงเรื่อยๆ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแหละ ถ้าเราสร้าง ตัว small oxygen ขึ้นมาปุ๊บ มันจะเป็นเปล่าๆแบบนี้ เราจะไม่เห็นหรอกจนกว่าเราจะไปเติมอากาศ เห็นไหมจะมีสีฟ้าขึ้นมาออกซิเจน เราลองเดินออกไปข้างนอกดูไอตัวอากาศตัวนี้ เราจะไม่ลด ที่ลดก่อนก็คือตัวออกซิเจนพวกนี้ซึ่งไอตัวออกซิเจนตัวเนี้ย พอลดถึงจุดหนึ่งแล้ว มันก็จะหมดแล้วมันก็จะยังอยู่ มันจะไม่หายไปเหมือนตัวฟิลเตอร์ที่เราเคยใช้แต่ก่อนพูดให้ง่ายขึ้นก็คือเราอยู่ได้นานขึ้นนั่นแหละวิ่งได้อยู่ได้นานๆคราวนี้ไม่ต้องพึ่งไอตัวสายส่งอากาศละแต่ถ้าอยู่ในใต้ดินเราต้องการจะฟาร์มของจะอะไรก็ตัว สายอากาศก็ยังต้องอาจจะต้องยังพึ่งอยู่ในกรณีที่แบบไว้สำหรับนำทางกลับบ้านประมาณนั้นอ่ะ เนี่ยมันหมดละพอมันหมดปุ๊บมันก็ตัวต่อไปก็หมดตัวต่อไปก็กิน ลดลงไปเรื่อยๆจนกว่าตัวสุดท้ายจะหมดตัวนี้ค่อยลดตามนั้นแต่มันจะไม่หายไปเหมือนตัวฟิลเตอร์แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นมาใหม่ตอนที่เรากลับเข้าฐาน คราวนี้มาดูตัวนี้ ตัวนี้คือตัว Oxygen Generator ก็คือตัวสร้างอากาศนั่นเองแบบติดตัว ซึ่งตัวนี้ต้องใช้ ตัวนี้เขาช่วยเพราะว่ามันกินไฟฟ้าแล้วกินค่อนข้างหนักเราให้อากาศลดลงไปก่อนตอนนี้กำลังกินอันนี้อยู่เรามาสร้าง Jetpack ก็นั่นแหละตามชื่อเลย Jetpack ก็คือตัว Jetpack พกพาแล้วก็ใช้ Hydrosync ด้วยคราวนี้เราก็จะบินได้แล้วอันนี้แค่ double jump ก็คือกดสูงขึ้น มีวันหมดด้วย เราจะมาข้ามเส้นมาอันนี้เลย15,000จะหมดไปหลอดหนึ่งละการจะกดเปิดตัวนี้ถ้ากดซ้ายก็จะเปิดปิดไฟ ถ้ากดขวาก็จะเป็นตัวเปิดปิดทางขวาก็คือตอนนี้เราใส่เป็นตัว Oxygen Generator มันก็จะกินไฟมหาศาลเราต้องเปิดตัวนี้ช่วยในการลดมันหน่อยซึ่งจริงๆอ่ะมันกินไฟเยอะกว่านี้นะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรหรือเปล่ามันทำให้เวลาปั่นไฟด้วยตัว generator ปกติอันเดียวเนี่ยไฟฟ้ามันดันพอเว้ยพอปิดมันปุ๊บไอตัว generator ตัวนี้ก็จะเพิ่มไฟฟ้าให้เราเหมือนปกติ เอาล่ะ เราพร้อมแล้วโอเคไปแล้ว สไลด์ไป นี่ก็เล่นสวนน้ำ มีน้ำอีกนิดนึงอ่ะใช่เลยอ่ะ พุ่งไปด้วยความเร็ว เดี๋ยวจะมีทางกลับด้านต้องจำให้ดีเนี่ยทางกลับด้าน โอ้ยเพิ่งลดไปหลอดเดียว โอเค ถึงแล้วเราก็วิ่งชนเข้าไปตรงเสาเลย จะเห็นว่าเรากลับหัวขึ้นมาทันที นี่คือเหตุผลที่เราไม่เอารถมาด้วย เพราะว่าถ้าเราเอารถมาแล้วมาชนเสาเนี่ย มันจะกลับขึ้นไปไม่ได้เว้ย ซึ่งวิธีการหลุดออกจากเสาเนี่ย ก็ให้เรามาหาตัวทางลาดขึ้นไปเพื่อกระโดดหนีออกจากเสานี้ คือเรายิ่งกระโดดหนีห่างมากเท่าไหร่ เราก็จะหลุดได้ดีขึ้นเท่านั้นประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่ไม่อยากเอารถมาชน เพราะถ้ารถมาชนนี่เรื่องยาว ดินแข็งมาก ขุดสีเขียวอ่อนไม่ได้เลย ทำให้กว้างขึ้นหน่อย เฮ้ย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  เหี้ยอะไรเนี่ย มีมอนอยู่ตรงนี้ด้วย เชี่ยเพิ่มอากาศก่อน โอเค แล้วเราก็วิ่งไปแบบสวยๆ บนทางสวยๆ แล้วก็ลงแบบมึนๆ ตามนี้ มึนละมึน โอเค แล้วเราก็ใส่ควอตซ์เข้าไป 2 อัน จำได้แล้วเฟ้ย ไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้วหรอก ครั้งที่แล้วพลาดที 2 ครั้ง 2 ครา เสียใจ หน้าแตกยับ โอเค กลับมา 2 อัน แล้วก็ไป มาตรงกำแพงอันนี้ ถลายมานี่ อีกด้านหนึ่งนี่ แล้วก็ใส่เข้าไป ซึ่งตอนที่เรายังไม่ใส่อีหิน อันเนี้ยลงไปในใจแกนกลางดาวเนี่ย เห็นไอ้สีชมพูขีดขีดตะกี้ป่ะ ก็คือ มันเป็นกำแพงที่ป้องกันไม่ให้เราออกจากดาว ไม่ให้ป้องกันไม่ให้เราออกจากแกนกลางตัวนี้ เสร็จปุ๊บเราก็วาร์ป อันนี้วาร์ปได้เลยเพราะเราไปปลดล็อกดาวข้างบนละ แล้วก็วาร์ปมาข้างบนนี้ได้เลย โอเค เราก็จะได้ node ที่2มา node ที่2มาน่าจะอยู่อันแรกเลยนะ น่าจะเรียงตามลำดับดาว ใช่ไหมใช่ โอเค คราวนี้เราก็จะได้วงนอกกับวงใน กลับไม่ถูกดาวนะเว้ย กลับผิดดาว เรื่องยาวนะเว้ย ซึ่งตัวเนี้ย เราไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้ เพราะว่า ข้างบนเราไม่ได้ทำสายอากาศไว้ คือก็ขึ้นไปได้แหละ เพราะเรามีตัวออกซิเจน generator แต่เราก็วิ่งไกลไม่เห็นสัญลักษณ์ด้วย สุดยอด กลับไปตรงกลาง วิ่งกลับลง ในที่สุดเราก็วิ่งมาถึงบนพื้นดวงดาวแล้วชโย งั้นสำหรับ ASTRONEER part นี้ก็ขอขอบคุณที่ได้ติดตามรับชมกันมาตลอดหรือเปล่าสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณครับ แล้วก็ part หน้าก็คงได้เล่นอะไรพิเรนพิเรนได้เล่นชิวๆว่าจะ ขับรถพุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้า แต่ไม่ใช่แบบใช้ไอพ่นนะ แต่อันนี้จะสร้างทางขึ้นไปชมวิวข้างบน แล้วก็อาจจะปลดล็อกดาวเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวรอดูกัน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่ง